โอ้ย
โหย
อ๋อดีมนี่โต๊ะทำงานมึงใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หมาย
อย่าลืมไหว้เจ้าก่อนนี่เจ้านี่เจ้า
เอาไว้เจ้าเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
พระเจ้า
เออ
นี่กูนี่ชิบหายใครเป็นคนตั้งมึงใช่ไหมสกาย
โอ้โหย
เซนครับ Official
ไอ้ทีเสร็จยัง
แป๊บเดียวพี่ใส่ถุงเท้าอยู่
เร็วเช้าอ่ะ
โอ้ยโทษโทษโทษพี่
บ้านมึงก็เนี่ย จะไปดูบ้านมึงแท้ๆช้าเอง
เฮ้ย เดี๋ยว
เร็ว
โอเคพี่
อยู่หลังไหน
เออรู้สึกว่าอยู่หลังซอยพี่นะนั่นหรือเปล่าน่ะ
เอานี่ไงเอาใกล้ๆเองนี่หว่าแล้วมึงจะขับรถทำไมวะ
โห ผมไม่รู้ไงโอ้โห
อันนี้นี่ลง เออนั่นแหละ
โอ
ลงอ่ะโอเค
้
ชอบไหมหลังนี้
ชอบดิพี่โคตรสวยเลยอะ
ไม่ลองเข้าไปดูก่อนเนาะ
ได้ไหมเขาดูได้พี่แล้วหลังเท่าไหร่นะพี่หลังเนี้ย
จะรู้ไหมเนี่ยมีแถมรถให้ด้วย
เชี่ย
เอาไง หลังนี้
สวยว่ะสวยมากๆใช่พี่โอ้โห
สไตล์เองเลยไม่ใช่เหรอ โอเคมีกระจกมองด้านล่างด้วยถ้ากูย้ายบ้านแล้วดีกว่ามาอยู่กับมึงเนี่ย เย้เย้อันนี้อ๋อคือเอาคอมคือสั่งให้เขามาวางไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เอ้ยลืมว่ะวันนี้มีนัดไอ้บอยนี่หว่าไอ้บอยมันเพิ่งมาเมืองวันนี้วันแรก
อ๋อ ไปรับพี่ดอบรับพี่บอย
แป๊บนึงโทรถาม โทรถามมันกันฮัลโหลไอ้บอย
ฮัลโหลฮัลโหลว่า
อยู่ตรงไหนแล้วเพื่อนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวกูกับทีไปรับ
อยู่ตรง ร้านอะไรวะแป๊บนึงเหมือนจะเป็นร้านขายกล้องอะร้านเกมร้านอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงหน้าสนามบาสอะเออ
อ๋อข้างๆไอ้ MFC ป่ะ
เออเออเออใช่ใช่
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปแค่นี้นะ
อ๋อ โอเคพี่
โอเค
ไปทีขึ้น
เออจะ เฮ้ย
ไป เห็นสตูใหม่ยังอ่ะ
ยังเลยนะพี่
เดี๋ยววันนี้พาไปเดี๋ยวรอนัดทุกคนก่อนไม่รู้ทุกคนจะอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนหลงเหรอ
อ๋อนี่ไง
ฮะ
ขึ้นมาเลยเพื่อน
ทำแล้วเหรอ
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพาไปหาน้องสาว ไป
สามปะ
เอาเพื่อนเราไงน้องสาวเราอะเพื่อนเราด้วย
ยังโอ้โหยถ้ายืนก็เท่ละ
ไป เดี๋ยวผ่านบ้านคุณสกายพอดี ไป จ้าไม่ใช่จ้าพิซีรีส์คุณสกาย
โอ้ย เฮ้ย
อ่ะ
เอ้า
ขึ้นรถไปดูสตูดิโอกัน
ขึ้นขึ้น ขึ้นไปไหน
ไปดูสตูดิโอใหม่กัน
ได้ไปเลย
เฮ้ยคุณสกายหลังนี้มาที่บอกว่าให้ผมให้ซับให้ผมสั่งให้ทำใหม่อ่ะ
นั่งหลับยังเท่
ใช่เสียงดังมากเลยแต่กลางคืนไม่ได้นอนเลย
โอ้โห
ไอ้นี่บ้านตรงข้ามนี่ของใครอ่ะคุณสกาย
เนี่ย
ของโบยอ่ะหมายถึงหลังไหน
ของบวยบ้านตรงข้ามคุณสกายอ่ะ
ไอ้ที่มันกำลังก่อสร้างนะเหรอ
เออ
ของบอยไง
มันไอไปไอ้ร้านออมสินไปทางไหนวะลืมแล้วไม่ได้ไปนาน
ทางหาดทรายหรือเปล่า
เออ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ
อุ้ยอุ้ย
ขับ
ทุบเสาเลย
อุ้ยอุ้ยตำรวจมาแล้วมั้งตำรวจมาแล้วมั้ง
ดีขับดีอยู่ ไม่มีตำรวจไม่มีน
รถี่ใครอ่ะ
ดิฟ
โอ
รถ้อ้วเองไงแหละ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่สตูดิโออยู่นี่เดี๋ยวเรานัดทุกคนมากัน
โหใหญ่มากนะพี่
อาออมอาหมวย
ว่าไง
ขายของอยู่เหรอหรือปิดร้าน
อืม
ก็กำลังจะ
อาหมวยขึ้นรถเลย
ครึ่งไม่ได้ครึ่งมาได้
เต็มแล้ว
ไม่รถนู่นรถของอาหมวยเนี่ย ATV อาหมวยอ่ะเฮ้ยทำไมเมืองนี้เขาขับ ATV กันเยอะจังวะ
ไอ้ น้องอมจังเลย
มันสบายดีอะ
สะดวกหรือเปล่าพี่
ไปสตูไหมเอ้ยเมืองนี้มีใครยังอยู่อีกเปล่าวะตอนนี้เห็นไปทำงานกันหมดแล้ว
พี่ซอสพี่ซอสพี่ซอส
อะไรมะเขือเทศไงมะเขือเทศอ่ะ
อ๋อเอ้ยไปนี่ก่อน
โห
น้ำมันก่อนจะไปเติมน้ำมันด้วยของมันนี่ไงอาซอส
เอ้ยแต่เมืองใหญ่ดีเหมือนกันนะ
อ่าสวัสดีครับพี่
เติมน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ครับเครื่อง
อ่ามาเลยพี่ราคาเดิมพี่ราคาเดิมว่า
ซอส
นั่นไงเอ้ย
ซอสทำสีหน่อย
โอ้โหย
อ่ะลง
อะไรนะออม
ทำสีหน่อย
ทำสีสีอะไร
เอาสีฟ้าพี่
สีฟ้า
โอเคโอเค
โอ้ดีแม่ง
โอ้น้ำมันหมดพอดีด้วย
เมืองใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ
อืม
เฮ้ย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 
ช่วยเติมด้วย
เฮ้ยใครกดเล่นวะเมื่อกี้ไม่ได้กดนะเว้ยไม่ใช่คนตัดต่อลองย้อนดูได้ ลำบากคนตัดต่ออีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ซอสเดี๋ยวค่อยโอน wallet เอาเด้อไม่มีตังค์
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
ไอ้ซอสไปสตูดิโอกันไหม
เอาก็ดีพี่
สตูดิโอเปิดแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่เออซอสไอออมเป็นไอออมสินไปเลยก็ได้ปะ
อยากไปพอดี
จ่ายเงินก่อนครับ
นี่
อ่าไปทิ้งมันไว้ช่วงนี้มันบ้าไอ้เหี้ย
ตอบเออ
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นแล้วไม่ทันหรอก
ว่าแล้วคุยไม่รู้เรื่องเลยช่วงเนี้ยพี่สกายเนี่ย
ไปที่สตูนะออม
โห
อยู่ปะวะ
โอเคพี่เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โอเค ไอ้เข้าสตูครั้งแรกเหี้ยตื่น
ตะโกนเสียงดัง
แต่เมืองใหญ่ไว้อ่ะ
เต้น
โห
มากเออไอ้บอยเพิ่งมาเมืองนี้ครั้งแรกนี่หว่าลืมเลย
โห
นี่
จอดดีๆจอดดี
ไอ้ตัวข้างหน้าที่เราเห็นน่ะจอด
จุ๊บ
อ่ะ
โหพี่
ไอ้ข้างหน้าที่เราเห็นนี่คือพวกไอ้ถ่ายทำเนี่ยแหละ
โห
อ๋อกูไม่รู้กูเข้าไปดูโต๊ะกูแล้วไปแล้ว
กล้องเป็นรอย
เฮ้ยอย่าเอ้ยเอองั้นเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูไอ้ตรงนี้ก็ได้ไปข้างในก่อนก็ได้
แล้วอยากดูโต๊ะทำงานก่อน
โห
โต๊ะทำงานโอ้ยลุ้น
โหย
อ๋อดีมนี่โต๊ะทำงานมึงใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ หมาย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ๆอย่าลืมไหว้เจ้าก่อนนี่เจ้านี่เจ้า
เอาไว้เจ้าเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
พระเจ้า
เออ
นี่กูนี่ชิบหายใครเป็นคนตั้งมึงใช่ไหมสกายชิบหายเป็นเคนเวยอันบุไป
โอ้โหย
ไปไปไป
ใช่ป่าวะ
โอ้ย
ไม่ใช่หรอกไปเถอะ
ใช่ใช่ใช่แหละใช่แหละ
อ๋อเฮ้ยอย่างเท่อะ
โอ
โหย้ พี่ทีมโคตรใหญ่อ่ะ
ที่
ลูกปลาด้วย
อ๋อที่ไปไหนปะนี่
เดี๋ยวใครเอาอาหารมากินไว้เนี่ย
นี่ไม่เก็บด้วย
โหทำไมมันใหญ่กว่ามันใหญ่หรือว่ามันใหญ่กว่าศัตรูเก่าไหมวะเนี่ย
มาก แล้วทั้งเมืองนี่มีแต่คนที่เรารู้จักทั้งนั้นเลย
โอ
อันไหนโต๊ะใครวะเนี่ยอันไหนโต๊ะกูวะ
้ อันนี้น่าจะพวกของรุ่นสองรุ่นสามหรือมั้ง
ไหนวะเนี่ย
เออใช่
เอ้ย
อ้าวซอน
เฮ้ย
อ้าวพี่
มาแล้วเหรอ
โห
ว่าไง
โอ้ โหโคตรหรูเลย
ใช่ แอร์เปิด
เฮ้ย
ไม่รู้
ค้างไว้ด้วย
โต๊ะกูโต๊ะกู
โอ้ย
จอง
โต๊ะกู
เย็น
จองโต๊ะนี้
อันนี้กูนี่หว่าโต๊ะกูนี่ไม่ใช่คุณสกายมึงโต๊ะนู่น
เอาเหรอ
เออว่าจะอยากโกกผมสีนี้อยู่อยากย้อมผมไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้อยู่เนี่ยเท่ป่ะถ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยว่าเข้าไหม
โห ก็ระดับหนึ่งพี่
เปลี่ยนทรงผมไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะกลาย
เฮ้ยดีมกูมีสิ่งที่กูศรัทธาอยู่ไว้ยดีม
ไหน
เนี่ย
โหติดเมื่อไหร่วะเนี่ย
ฮะ
ชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
สลิมอุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มีแค่นี้เหรอวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่มีแค่นี้อ๋อโอเคโอเค
แล้ว โต๊ะออมอ่ะโต๊ะออมอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
โต๊ะออมอ่ะ
นี่โต๊ะอ่อม
ออม
นี่โต๊ะ
โอ้โห
นี่
โอ้อะไรเนี่ยมะเขือเทศเต็มเลยไหนดูซิมีอะไรบ้าง
โหโต๊ะ
เอ
โอ้
เกมมิ่ง
search อะไรไว้
้ยใจเย็น ไม่มีอะไรพี่
search อะไรไว้
พี่แอบเซิร์ฟของผมวะเนี่ย
โอ้ยเจ๊เคข้างหลัง
นี่เหมือนกูเห็นอะไรในห้องเราด้วยมันมีห้องอะไรข้างหลัง
อุ้ย
มีห้องของเราด้วยเหรอ
โอ้
ฮะเดี๋ยวนะ
อ๋อห้องประชุมห้องประชุม
ห้องน้ำมันเนี่ยมันห้องน้ำ
ห้องประชุมห้องน้ำห้อง
เออ
อ้าวเดี๋ยวแล้วห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวนะสตู
โอ้ย
ห้องน้ำไม่ได้สั่งให้ทำมาดิ
โอ้ย
หาย
แล้วเราจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหนอ่ะ
ข้างนอกไงข้างนอกมีเออไปดูข้างนอกกันก็ได้ไปนี่ของไอ้ก้าวโดยเฉพาะเลยเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยไปท
ไหน
แต่ไอ้ก้าวออกจากดีเคแล้วนี่
โอ้โห
ออกแล้วเหรอ
หยอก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 
<laughs> โอ้ยมีโล่ด้วยพี่
ไอ้ก้าวยังอยู่นี่สถานที่ของมันอันนี้
โชคดีทุกคน
ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดก่อน
ออกไม่ได้
ใช่เปิด
เอาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เปิดเปิดเปิดเออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตี
เฮ้ย
นี่นี่นี่ภูมิใจนำเสนออันนี้ นี่
ว้า
โอ้โ
ไว้ถ่ายฉาก
ว
ห
โอ
เฮ้ย
้
เราจะมีรายการอาหารแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วเร็วนี้จะมีรายการอาหาร
แล้วอันเนี้ยพี่
อ่า
แล้วก็ฉากเขียวไว้ทำหนังไงซีจีอ่ะ
คนอวดผีเหรอ
เอาสวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการอาหาร
อันนี้เอาไว้นั่งดูอันนี้ยังไม่เสร็จดีไม่เสร็จดีตรงนี้น่าจะเป็นพวกรายการเหมือนคล้ายๆข่าวแต่เป็นแบบรายการอาหารเหมือนพวกฉันคือใครหรือใครหรือไม่อะไรแบบทำนองนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะอยู่ในสตูนี้
อ๋อ
อ๋อ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ใช่ สองคนนี้อะไร
เอาพ็อปนี่หว่า
แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย ทำไมคุณสกายสวยกว่าออมสินวะ
แน่นอน
อุ้ย
โอ้แรงอยู่น
เออว่ะ
ดีมึ
ะ
งกล้ามองหน้า
นี่ไม่ใช
แรงอยู่
กูอย่าง
่
นะ
นั้นเหรอ
โอ้ยขอโทษเธอไปไปด้วยกัน
พี่ดีม ดีม บาทหนึ่งไม่ต้องเอาพี่ดีมบาทหนึ่งบาทหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอา เอาอันนี้
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่เสร็จดี
โหแต่ใหญ่มากเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เสร็จดีไม่มีอะไรเลย
โห
เนี่ย
โล
ไฟ
ห้องน้ำพี่
สวยมากเลยโคตร
ไฟยังไม่
ห้องน้ำ
สวยเลย
ติดเลย
น่าสนใจเป็นห้องน้ำก็ดีหรือจะเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวดีวะ
เฮ้ย
จะเลี้ยงทำไมล่ะพี่
ทำมาหากินเพิ่มหน่อยนะ
อ๋อ
โอ้ดีมทำไมตรงนี้มันสวยจังวะ
เอออันนี้ให้มึงกินไงเพื่อนเนี่ยมีหญ้าเต็มเลยเลย
สวยเลย
สนามบอลเหรอ
เรามีท่าเรือด้วยนะ
มาเร็วดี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 กินกิน
มีท่าเรือแต่เหมือนเรายังไม่ได้ซื้อเรือเงินหมดก่อน
ไหนไหนไหนอยากเห็นเรืออยากเห็นเรือ
จริงเหรอมีท่าเรือด้วยเหรอ
มีแค่ท่ายังไม่มีเรือ
มีแค่ท่าไม่มีเรือด้วย
ทำไมรู้สึกสตูดิโอใหม่นี่รู้สึกมันสะดวก
เฮ้ย
โห
ใช่ใช่สะดวกกับอันเก่าเยอะเลย
โอ้
อันเก่า
และที่
ยอันเนี้ย
มันเหมือนแบบมัน
นี่คือแบบออกไปได้ไงแต่พรุ่งนี้เริ่มงานเด้อ
ได้ครับ
เริ่มงานแล้ว
ผมมีงานยังมีงานอยู่เหรอพี่
โอ้ย
มีสิงานเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ฉันคือใครอะเคยหรือไม่เนี่ย
โควิด โควิดยังไม่หมดเลย
ไป
เออพี่ทีมแล้วบ้านผมเสร็จวันไหนเนี่ย
อ้าว
เอารถไปคืนออมด้วย
มาเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอก็คือผมเข้าไปอยู่ได้เลยเหรอโหเร็วทันใจ
เสร็จแล้วเออไปอยู่ได้เลย
ดีมไปส่งหน้าบ้านสกายก็ได้ดีม
โอเคอุ้ยใครชนอ่ะ
โอ้
ขับภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลยว่าอ๋อจากส
อ๋อ
กายนี่หว่าขอโทษที
นี่
อ่ะ ลงสี่ดอกโอเคเจอกันเพื่อน
โอเคเพื่อนเจอกัน
เชิญครับพี่บอยสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เช้า 8 โมงนะเจอกัน
ไหนวะหลังไหนไฟนี้ไหม
นี่แหละหลังนี่แหละ ว่ามั่นใจ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่วะเอาผิด
นี่มันบ้านหัว นี่นี่ นี่หลังนี้หลังนี้
แน่นอนโอ้โห
อ่า
โอ้ย
ไป
โอเคพี่ดีมเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันน้องชาย9 โมงนะเว้ยตรงเวลานะเว้ย
ครับผม
ขึ้นไปนอนดีกว่าเว้ย เอ้ย เอ้ยนอน
อืม เกิดในคุกด้วย
เฮ้ย